โดนมือแล้วไป
ผมดูไอ้มดแดงใครรู้จักไหม
ผมไม่ดูมดแดงผมดูมดเอ็ก
เอ้ย
ผมดูอุลตร้าแมนด้วย
เอ้ย
ผมก็ดูเหมือนกัน
เอ้ย
พี่แทนรู้จักอุลตร้าแมนทาโร่หรือเปล่า
รู้จักครับไอ้ที่มีแง่งอย่างเงี้ย
ชาวเลอร์
ผ่านจะทอดก็ดี
ที่ปากเลยสั่นสั่นสั่นนอน
พี่ขอบพี่ก็
แล้วแต่ว่าถ้าเป็นคำถามก็อีกทีก็เอ๊ะ
ไม่ใช่จังเลยเหรอ
ไม่ดูการ์ตูนไม่ดูการ์ตูน สวัสดีครับ
พวกเรา
Moonlight Glow
และวันนี้เราอยู่กับรายการ
Moonlight กวน
แม่
ผมแอบรู้มาว่ามันเกี่ยวกับการ์ตูนอันนี้ก็เป็นตัวละครมาจากการ์ตูนเรื่องอะไร
โดเรมอน
ไม่ถูกอาจจะกาฟิลหรือเปล่าไม่รู้
ชินจังชินจัง
เกมเนี่ยมันเกี่ยวกับการ์ตูนแล้วเราต้องทำอะไรเกี่ยวกับการ์ตูนมีใครรู้ไหม
อ่านเราอ่านกัน
ทายประเทศของการ์ตูน
เฮ้ย
เฮ้ย
น่าจะไปรวมอยู่ที่ญี่ปุ่นหมดแล้วแหละ
บอกก่อนแล้วคนนึงได้ไหมที่รู้
เกี่ยวกับอะไรดำๆมืดๆ
ว้าย
เบื้องลึกเบื้องหลังของการ์ตูนตัวนั้น
ไม่ใช่
ใครเป็นคนเขียนการ์ตูนเรื่อง
เรื่องมันก็คือ
อ๋อผมรู้แล้วดำๆก็คือเงาเงา
ใช่เปล่า
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เงา
ใช่แปลว่า
วันนี้เราต้องมา
เล่นทายเงากันตัว โอ้ยเราเป็นตั้งนานให้เหนื่อยแห้งเหนื่อยแห้ง
คือเราต้องบอกกติกาก่อนไหม
งั้นพี่กติกากันไหม
ไปฟังกติกาดีกว่าไปกินเลย
กติกาคือจะต้องทายเงาการ์ตูน ใครตอบได้ให้วิ่งออกมากดกริ่ง คนที่แพ้จะต้องโดนลงโทษด้วยลูกอมพิสดาร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องใช้ความเร็ว ต้องใช้ความเร็ว
อย่างเงี้ย
อันนี้เราต้องแบ่งทีมด้วยแหละ
และเดี่ยวใคร
เล่นเดี่ยวมีคนแพ้วันนี้มีคนแพ้
คุณหรือเปล่า
ถามตรงนี้หน่อยไหมว่าใครปกติเป็นคนดูการ์ตูนบ้าง
ผม
ไม่ดูเลย
ผมเนี่ย
ว่าวันนี้
ผมดูเยอะมาก
ผมดูไอ้มดแดงใครรู้จักไหม
ก็อาจจะมี
คาเมนไรเดอร์
ผมไม่ดูมดแดงผมดูมดเอ็ก
เอ้ย
ผมดูอุลตร้าแมนด้วย
เอ้ย
ผมก็ดูเหมือนกัน
เอ้ย
พี่แทนรู้จักอุลตร้าแมนทาโร่หรือเปล่า
รู้จักครับไอ้ที่มีแง่งอย่างเงี้ย
ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
แล้วโอเคงั้นเราไปเล่นกันเลยครับ
เลย
อุ้ย
กังฟูแพนด้า
โอ้ย
พูดชื่อเป็นชื่อตัวกัน
อาโป
อาโปถูกต้อง
ไม่ใช่ตัว
อุ้ยลืมอ่ะลืมชื่อ
ทิกเกอร์มาดากัสการ์
ไม่ถูก
ไม่ใช่ทิกเกอร์
อะไรอ่ะ
โอ้ดูแล้ว
ไลออน
ไม่ใช่
อเล็กซ์
ถูก
โอ้ย
ลืมอ่ะ
ไม่เคยจำชื่อตัวการ์ตูนเลย
ไม่เคยจำชื่อ
ไม่ดูอ่ะ
ถ้าสองเรื่องอ่ะได้อยู่
เฮ้ย
เคียวกุด
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เทเลทับบี้
แต่ละตัวมีชื่อ ขอไล่เลย
เกิดไม่ทันอ่ะ
โอ้แรงมากเกิดไม่ทัน
มานะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ชินโนสุเกะชินจัง
เฮ้ย
จริงด้วย
จริงด้วย
คุณชิโร่เท่านั้น
เป็นชื่อการ์ตูนแล้วมันยากอ่ะชื่อจริง เฮ้ย
ไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ
Toy Story อ่ะ
ไม่ตอบเขาตอบ
ใช่เหรอ
เร็ว
เทดดี้แบร์
ลาโซ่
ไม่ดูการ์ตูน
ไม่รู้จักตัวเลย
ชาเลอร์
ผมบอกไม่ดู จะผัดจะทอดก็ดี
นีโม่ มาทุกคนเร็ว
ไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
ชื่ออะไรวะ
อุ้ย
อุ้ย
ดอลลี่เหรอ
ได้กุญแจเลยไหม
ฮะเอ้ย
ลาตาตุอี
ไม่แต่มันชื่ออะไร
ชื่ออะไรอ่ะมีชื่อมีชื่อด้วยเหรอ
หนูจี๊ด
ไม่ใช่
คุณเร็วอะไรวะมันอยู่สปูนหรือเปล่า
มิกกี้
ไม่ใช่นี่มันมีชื่อด้วยเหรอ
ผมว่าทอม
ไม่
ชื่อหนูพี่ลองนึกการ์ตูนฝรั่งพวกตัวละครชื่อเนี้ยมีแค่เนี้ยทอม
เจอรี่
ทอมจอนนี่
แลบบิด
ไม่ใช่
มาเลยพี่สองขอคำใบ้ครับขอคำใบ้กี่พยางค์
สองพยางค์
สองพยางค์
มีสระเอ พยางค์แรกสระเอพยางค์สองมีสระอี
เอมี่
เรมี่
ถูก ไม่รู้ว่ามีชื่ออ่ะ
รู้จักแต่เลยาดูสิ เฮ้ย ใช่เหรอเช็ค อุ้ย เฮ้ยผมรู้ไหม
โอ้ย
แต่ผมไม่รู้ชื่อเต็มๆอ่ะ
ไม่เป็นไรมันเรียกกันไม่ได้
ลืม อ๋อไอ้นี่มาดากัสการ์เหมือนกันไอ้ฮิปโปอ่ะแต่จำชื่อไม่ได้
สองพยางค์สองพยางค์
จินตลาปูล่า ซูซี่
ไม่ใช่
อาร์มี่
อ่ะเฉลยก่อน
ดอเรีย
ดอเรีย
ใกล้เคียง
อุ้ยเจสซี่ถูก
ขาก็ยาวเฮ้ยจริง
ขาก็ยาว
เลย
ไป
อุ้ย
นั่นรู้มันคือตัวอะไรเนี่ย
การ์ตูนที่มันเด็กน้อยอ่ะ
อันเดียวกันกับไมวาซา
ใช่ใช่ใช่
กิเลย
อ้าว
มันจะอิงอ่ะตัวฟ้า
สัตว์
สติด
สันติ
อะไรอ่ะสองคำสองด่วนเหรอ
อ้าวผมไม่รู้อ่ะ
ไปไปเฉลยสติ
เมื่อกี้เราอยู่ในอะไร
มันติดที่ปากเป็นสันสันสันนอนเป็นสันติ
อุ้ยลืมชื่อ ซูโรเปีย
ใช่ใช่เซอร์เบีย
ใช่ปะไม่ใช่อันนั้นกระต่ายจูดี้
จูดี้ตัวแม่ชื่ออะไร
ฟ็อกซี่
ไม่ใช่ ลืมชื่อมันอะลืมชื่ออีกแล้วอะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
คริสตอฟ
อุ้ยยากจัง
ใช่พยางค์เดียว
อเล็ก
ไม่ใช่
เลส
ลิทต้นต้นด้วยตัวเอ็น
เนส
นิกเออนิก
นี่พี่ดิมเกือบได้
เฮ้ย
หนึ่งไอ้นี่ไลนิ่งแมคควีน
เฮ้ยดอลล่า
จริงด้วย
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ดูดูดูเราเมื่อกี้เงาตาโบอ่ะโอ้
อาฟิว
พิกเลต
จริงพิกเลตเป็นผู้ชายนะครับ
ใช่หรอ
ใช่ใช่แต่ว่าหมีบัวเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่คุณ
มีเป็นผู้ชาย อันนี้ก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ชิปมัง
ชิปกระเดวชิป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 เดว
เอลวิน
ถูก
เฮ้ยเอาวิน
อาวินไซมอนเทโอดอร์
คนร้องเพลงคนร้องเพลงเขาได้เปล่า
จำไม่ได้แล้วอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
สตาร์
แพทริกสตาร์แพทริก
โอ้ยกลับบ้านดีกว่า
ไปก่อนเลย
อุ้ย
เทน
ไป
เป็นเทนนิส
ไม่ใช่ตั้งแต่หรอไม่ใช่แต่พี่ใครตอบแบบไม่ได้สัน
ทั้งคู่
ไม่เป็นไรให้น้องดีกว่า
ไม่เอา
นิดเดียวมันแค่นี้สัตว์
พี่มา
เอ้ย
เฮ้ยพี่โดน
เอ้ยเอาทอม
เอา
ก็หนูไม่ตอบอ่ะ
พี่แทนพี่แทนได้
ไอ้
คุณจะตอบว่าคุณพูดมาแล้ว
อ่ะให้พี่ดีมดีกว่า
ให้
พี่ดีมตอบ
เองกันในวิธีน่าจะรู้
ช่วย
ช่วย
หน่อยดิ
อุ้ยไอ้นั่นน่ะเขาเขาอีกแล้ว
กีแมนชู
คนนี้เขาดูบ่อยนะ
สตีฟ ผมลูกก็ไม่ได้อ่ะ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยผมรู้ฮิคอป
เออ
ฮิคอป มันสำเนียงฝรั่งไงพี่มันก็มีผิดเพี้ยนไงแบบฮิคอปฮิคอปแล้วแต่ว่าถ้าเป็นคำถามก็ฮิคอปแต่ว่าถ้าเป็นประโยคบอกแล้วก็ฮิโคเอ๊ะเออ
เจอรี่
ตบกันเลยหมดแล้วหมดแล้ว แล้วหมดแล้ว
Ranking Point คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดได้แก่ สไปค์9คะแนน โฟกัส 7 คะแนน ชิโนะ4คะแนน อาร์มี่ แทน 3 คะแนน ดีม 1 คะแนน โอ๊ต 0 คะแนน
หนึ่ง
แพ้แล้วนะครับผมซึ่งบทลงโทษวันนี้เราคืออะไร
ขอเรียนเชิญนะผม
แทมแทมแทมอะไร
มาแล้ว อยู่บนเพดานติดไว้แล้วนี่
ลูกอมพิเศษ
ไม่แบบ
ไม่โดนแล้ว
พี่เอาอีกสาม คนละ6 เม็ด
เฮ้ย ใช่แล้วทำไมตัวเองถือสาม
ผมมีห้า ไปสุขสันต์วันเกิดนะ
เริ่มเลยละ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ มือรายการนะฮะ
ครับ
ทางการอะไรพี่
ไม่กวน
ไม่กวน
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งด้วยอย่างนี้ ถ้าใครอยากให้เราเล่น challenge อะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้โพสต์เลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายครับ